ครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น WA 380 รุ่น 6 นะครับตามชื่อต้นคลิปของผมเลยนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนเป็นรุ่น 6 ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะพวกเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แบบนี้เนี่ยการทำงานของเขานะฮะพวกการขับขี่การยกแขนปั๊มเปิมเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวนะและก็ที่สำคัญเลยพวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันนะครับกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับและก็ที่สำคัญนะฮะเจ้าตัวรุ่น 6 ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรถที่ตรงศูนย์บ้านเราเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ไปดูที่ศูนย์แล้วเจอราคาศูนย์มาแล้วเนี่ยที่ถ้าเกิดรุ่นนี้นะฮะที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยเขาจะขายอยู่กันประมาณ 7 ล้านกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคาของเราเนี่ยอยู่แค่ล้านปลายๆเท่านั้นนะครับนี่นะฮะราคาค่อนข้างน่ารักมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดบุ้งกีนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น 380 เนาะเจ้าตัว 380 นะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกีที่เป็นขนาดบุ้งกี3คิวครึ่งแบบนี้นั่นเองนะครับสภาพเนี่ยก็มาสวยมากๆนะฮะเนื้อเหล็กเต็มเลยไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับเนี่ยนะฮะเต็มหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของแขนนะฮะตรงเต้งนะฮะกระดูกหมาของเขาเนี่ยก็มาสวยเดิมหมดเลยนะไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับนี่นะฮะแห้งดีหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ380.6 นะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยบอกเลยว่าสภาพรอบคันของเจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะก็จะมีความสวยสดงดงามมากๆนะครับพวกคัสซีเนี่ยรอยผุรอยสนิมเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับเนี่ยนะฮะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ แห้งหมดทั้งคันนะนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 23.5 25 นะครับก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยนะครับของเจ้าตัวรถตัก3คิวครึ่งแบบนี้นะฮะแล้วก็ดอกยางลองดูนะฮะนี่นะฮะยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับเอาไปเนี่ยก็ยังใช้งานกันได้ยาวๆนะยางเนี่ยก็ถือว่ามาสวยทั้ง4เส้นเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมาลองดูสภาพเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์แน่นอนตัวนี้เป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะมีฟังก์ชันนะครับเกียร์ automatic นะครับมาให้เราได้ใช้งานด้วยนะแต่ว่าเจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนที่นั่งด้านบนขับอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขากันก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเกียร์ torque ลูกเดิมแบบนี้นะครับสภาพเนี่ยก็แห้งดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกเกียร์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะด้านข้างเนี่ยสวยมากนะครับตีตา WA 380บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์แน่นอนตัวนี้เป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมาเนาะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็นเครื่อง6สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D107 นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเป็น 6D107 นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพฝั่งเทอร์โบของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับแห้งกริบเลยนะฮะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆนะแล้วก็นี่นะครับในส่วนของพัดลมด้านหลังนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วเช่นกันนะครับนี่นะฮะก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่รุ่น 5 แล้วนะตัวนี้ก็แน่นอนเป็นรุ่น 6 ที่ใหม่ขึ้นมาพัดลมเนี่ยก็จะเป็นพัดลมไฮดรอลิกเช่นกันนะครับไม่ใช่สายพานเหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นปั๊มไฮดรอลิกแยกออกมาเลยนะครับแล้วก็รอบพัดลมของเขาเนี่ยก็จะหมุน auto นะครับหมุนความเร็ว auto ตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับยิ่งเครื่องร้อนเขาก็จะยิ่งหมุนเร็วนะครับก็ดีมากๆนะนี่นะฮะหล่อนะคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่นะฮะเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างเงียบดีมากๆนะฮะอารมณ์เนี่ยก็จะเหมือนกับรถเก๋งรถกระบะรุ่นใหม่ๆของเราแล้วนะครับที่เสียงเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างเงียบมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ แห้งกริบนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีให้เห็นเลยนะครับตัวนี้นะครับ หล่อมากหล่อมากนะครับเนี่ยนะฮะคัสซีสวยหมดนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะฮะที่นั่งด้านบนขับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของปั๊มแล้วก็เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก WA 380 รุ่น 6 คันนี้นะครับนี่นะฮะหน้าตาภายในก็ถือว่ามาสวยมากๆนะตัวนี้นะครับเบาะของเขาเนี่ยก็จะตีโลโก้KOMATSUแบบนี้เลยนะครับบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะโอเคเดี๋ยวลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ control แน่นอนตัวนี้เป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมานะฮะเจ้าตัว control ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลง1ตัวนะครับแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนะครับเดี๋ยวลอง test ระบบปั๊มกันนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะครับกดตัวลอยได้นิ่มๆนะเครื่องไม่โหลดปั๊มไม่วูบนะตัวนี้นะครับก็ถือว่าปั๊มเนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับและที่สำคัญทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับนี่นะฮะ ปื๊ดปาร์ตนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ control เนี่ยก็ถือว่านิ่มดีมากๆนะเนี่ยนะฮะใช้แค่นิ้วผลักเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะฮะนี่นะครับนิ่มมากนะ โอเคแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะฮะ manual auto ที่เราสามารถเลือกปรับได้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะเป็น volume บิดใช้งานง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะถ้า manual ก็ตรงตัวเลยเป็น manual แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ auto เนี่ยเขามีมาให้2ระดับนะมี auto low แล้วก็ auto high แบบนี้นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่คนขับถนัดนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเลือกลองมาแบบ manual ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะเขาจะมีมาให้ทั้งหมด4เกียร์แบบนี้นะครับเดินหน้า4เกียร์แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์แบบนี้นะครับตามสไตล์เกียร์ torque เลยนะครับมาเดี๋ยวมาลอง test คร่าวๆกันนะครับ นี่ฮะอันนี้ถอยหลังเกียร์1นะครับ เกียร์2นะครับเดี๋ยวเดินหน้ากันบ้างเริ่มที่เกียร์1นะฮะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ เดี๋ยวลองถอยหลังกันบ้างนะครับ นี่เริ่มที่เกียร์3นะครับ3 4นะครับ นี่นิ่มๆเลยนะครับเดี๋ยวลองเดินหน้าเกียร์4กันบ้างนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับแล้วก็ถือว่าจังหวะนะฮะการทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้ไวแล้วก็แรงดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้เกียร์4ก็เหยียบแป๊บเดียวรอรอบไม่นานนะครับแป๊บเดียวเขามาเลยนะนี่นะฮะก็นิ่มดีมากๆนะครับพวงมาลัยเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่านิ่มมากๆนะฮะก็ด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรถไซส์ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าพอเขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างคล่องแคล่วคล่องตัวมากๆนะครับขับเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรากำลังขับรถเล็กอยู่เลยนะฮะเนี่ยนะครับ นิ่มมากนะครับ เนี่ยนะฮะ คล่องตัวนะครับอันนี้พื้นที่ก็ค่อนข้างแคบนะครับแต่ว่าเราก็ขับลองได้แบบสบายๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะนิ่มมากนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะที่นั่งและบนขับของเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 380 รุ่น 6 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 380 รุ่น 6 คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นรูป body ภายนอกนะรูปเครื่องยนต์หรือว่ารูปที่นั่งบนขับของเขาเนี่ยก็จะมีส่งให้กับนะฮะลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับก็จะมีส่งพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขาให้ลูกค้าได้ดูกันทางไลน์ด้วยนะครับนี่นะฮะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยสภาพดีมากๆเลยนะและก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่น และก็ครบแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับรถตัก KOMATSU WA 380 รุ่น 6 คันนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างน่ารักมากๆนะฮะอยู่แค่ล้านปลายๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ